รวยไวเมื่อใช้เวอร์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย เวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนแล้วก็ไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์สูตรนี้ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสำคัญครับสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรนี่เรียกกันว่า3เกลอที่ทำให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จด้านการทำการเกษตรนะครับวันนี้ผมอยู่ที่หมู่ 5 ครับบ้านชำม่วงตำบลชำอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษที่นี่ครับเรียกกันว่าทุเรียนภูเขาไฟแน่ไม่ธรรมดาจริงๆที่สำคัญครับเจ้าของสวนแห่งนี้เขาเป็นทุเรียนพันหมอนทองครับอายุ 8 ปีจำนวน 125 ต้นเขาบอกว่ารู้จักเมื่อตั้งแต่ปี 2564 นะครับมาใช้แก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของใบทุเรียนที่เขาเรียกกันว่าใบแก้วใบเหลืองแล้วก็ลูกผลหลุดร่วงครับพอหลังจากนั้นครับเขาแก้ปัญหาได้จากเคยคาดการณ์ว่าน่าจะเหลือสักประมาณ 15 ตันสุดท้ายก็ยังเหลือครับ 8 ตันที่เขาได้มาหลังจากนั้นติดใจใช้มาโดยตลอดครับผลผลิตก็เพิ่มเติมมาโดยตลอดแต่เมื่อปี 67 ครับผลผลิตลดลงไปนิดหน่อยเนื่องจากภาวะแล้งที่เกิดขึ้นแต่ก็ใช้คู่หูมหัศจรรย์ในการแก้ไขปัญหาสุดท้ายมันมีความหลงเหลือด้านใบเหลืองยังหลงเหลืออยู่ก็มาเจอนวัตกรรมครับสูตรใหม่ที่เรียกกันว่านวัตกรรม3เกลอเวอร์แพนมาใช้แก้ปัญหาและขณะนี้ผมยืนอยู่กับเจ้าของสวนแห่งนี้ครับพบกับท่านเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วยบอกสักนิดนะครับว่าชื่อสวนเจ้าของสวนชื่ออะไรครับเรียนเชิญครับ
สวนพรกมลครับตาอึงนายปัญญาเขียวอ่อนครับ
อ๋อครับชื่อจริงปัญญาเขียวอ่อนนะครับสวนมีชื่อว่าพรกมล
ครับผม ครับผม ครับ
และชื่อเล่นของพี่ปัญญาก็คือพี่อึ่งไอ้อึ่งครับ
ครับ
ต้องถามหน่อยนะครับว่าไอ้อึ่งเนี่ยเจอครั้งแรกกับคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยตอนนั้นปีอะไรอย่างไรเล่าให้ผมฟังนิดนะครับมาแก้ปัญหาอย่างไรครับ
ครับปีนั้นปี64มันเจอวิกฤตรัดใบอ่อนกะไปเห็นอยู่ใน YouTube เห็นเวอร์แผ่นก็เลยเอามาใส่ล่องเบิงว่ามันจะดีปานไหนมันก็เลยตอบโจทย์ว่ามันอยู่ครับครับ
ก็คือปัญหาเกิดการรัดใบอ่อน
ครับ
แล้วไปดู YouTube
ครับ
ก็เจอว่าสิ่งเหล่านี้มาแก้ไขปัญหาได้
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเราทำอย่างไรครับถึงมั่นใจว่านี่แหละเราเจอแล้วผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์กับเรา
มันใช้มาเรื่อยๆเนาะใส่มาเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้มันตอบโจทย์เฮาจังว่าได้ใส่มาเท่าคู่มือนี่ครับครับผม
ตอนที่ปี 64 นั้นถือว่าเป็นสอนเป็นใช่ไหมครับเริ่มครั้งแรกของการ
ครับผม
ได้ทุเรียน
ครับผม
แล้วตอนนั้นน่ะเห็นว่าเราเนี่ยก็เป็นกลุ่มสายแบก
ครับผม
มันยังไงครับเล่าตรงนี้ผมฟังนิดเถอะครับ
ผมจะเอาไว้ต้นละ60ลูกเลยครับ
ครับผม
แล้วมาเจอแตกใบอ่อนมันรัดใบเนาะก็ดูใน YouTube ครับมาเจอตัวนี้แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆที่แรกนะใช้แค่ชุดหนึ่งฉีดไปมันอยู่ดีแล้วมันขึ้นลูกสวย
อ๋อ
ครับผม
แล้วพอมาถึงปีนั้นได้ผลผลิตอย่างไรครับ
ปีนั้นผมคาดการไว้น่าจะประมาณ15 ตัน
ประมาณ15 ตัน
ครับแล้วมาใช้ตัวนี้มันก็ยังอยู่
ไม่ร่วง
ไม่ร่วงเหลืออยู่8 ตันครับ
8 ตัน
ครับผม
พอเหลือ8 ตันปีนั้นเราถือว่าภูมิใจละ
ภูมิใจแล้วครับ
ผลิตภัณฑ์นี้ตอบโจทย์เรา
ครับ ครับผม
ปี65เป็นไงครับ
ปี65ใช้เต็มระบบเลยครับทั้งฉีดใบทั้งฉีดใต้ท้องกินฉีดหมดเลยครับ
ได้มากี่ตันครับ
11 ตันครับ
11 ตัน
ครับ
ปี66
ปี66เนี่ยสภาพอากาศมันอำนวยให้จริงๆปีนั้นครับ
ได้มากี่ตัน
21 ตันครับ
อุ้ย
ครับ
ปีนั้น perfect เลย 66มาปี67เล่าให้ผมฟังทึก
ก็โอเคเลยครับ ปี67เนี่ยสภาพอากาศนี่รุนแรงมากแดดก็แรงบางคนนี่ให้น้ำหลายผมก็ให้น้ำหลายคือกันมันแรงจัดเนาะมันก็รัดใบอ่อนมา
อ๋อรัดใบอ่อนแล้วตอนนั้นมีลักษณะใบมันเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
ใบเหลืองครับ
ใบเหลืองอ๋อมันรัดก็จริงแต่ว่าใบเหลืองด้วย
ครับผม
ได้ผลผลิตไปเท่าไหร่ครับ
15 ตันครับ
จาก21ลดลงเหลือ15 ด้วยภาวะของความแห้งแล้ง
ครับ ครับผม
แล้วก็ประกอบกับมันเรียกว่าความแห้งแล้งก็มีใบเหลือง
ครับ
ใบเหลืองเนี่ยมันต่อเนื่องมาถึงปี
68ครับผม
ก็หมายว่าใน67หลังจากเก็บเกี่ยวผลไปแล้ว
ครับ
ก็ใบก็ยังเหลืองอยู่
มันไม่ใช่ว่าเหลืองหมดต้นนะมันเหลืองเป็นส่วนเป็นส่วนครับ
แล้วเราใช้สามเกลอนวัตกรรมใหม่มาช่วยอย่างไรครับตอนนั้น
พอดีออกมาใหม่เนาะครับเนาะพอดีมาได้ใส่ก็เลยใส่ล่องเบิง5 มื้อฉีด5 มื้อฉีดไป3 ครั้งมันก็15 วันเนาะครับเนาะมันเห็นผลดีขึ้นเลยจากใบที่อาการมันเหลืองมันก็เริ่มเขียวขึ้นเขียวขึ้นครับ
ก็ถือว่าตัวของนวัตกรรมใหม่3เกลอ
ครับ
นะครับที่ออกมาเนี่ย
ครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนนะครับไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์แล้วเราใช้ทางดินด้วยไหมครับ
ครับ ใช้ครับ
หญิงเกษตรนะ
ครับ
ใช้พร้อมกันเลย 3เกลอร่วมกันเลยนะครับแล้วแก้ปัญหาในขนาดนี้ที่เรามาดูนี่ก็คือมาดูผลของการที่ว่ามันมีใบเหลืองต่อเนื่องมาจากความแห้งแล้ง
ครับ ครับ ครับ
พอมาใช้3เกลอนวัตกรรมใหม่มันใช้ง่ายอย่างไรบอกรายละเอียดหน่อยนะครับ
ใช้ง่ายละลายเร็วแล้วก็เข้ากับทุกตัวยาครับทางดินคือหญิงเกษตรก็ละลายเร็วเราลดน้ำไปอย่างนี้เราใส่ไปลดน้ำมันก็ละลายเร็ว
ก็หมายความว่าเราตั้งแต่การใช้ในเรื่องของการผสมต่างๆเนี่ยมันก็สะดวกสบายกว่าเดิมโดยเฉพาะตัวไคโตซานถูกไหมครับไคโตซานเมื่อก่อนนี้เราก็จะเป็นขวดถูกไหมครับ
ครับ ขวดน้ำครับ
ครับ
ตัวนั้นต้องระวังพวกยาออยหรือยาเป็นเนื้อครีมอย่างนี้ครับมันจะทำกันให้เป็นวุ้นแต่สูตรใหม่มาได้หมดเลย
ตอนปี67ตอนนั้นที่เราเข้ามาใช้นั้นเราใช้ตั้งเดือนไหนแล้ว
พฤศจิกาครับ
พฤศจิกานะครับ
สูตรใหม่นะครับสูตรใหม่นะ
สูตรใหม่เนี่ยนะ
ครับครับ
มาแก้ปัญหาเรื่องใบเหลือง
ครับผม
แล้วนี่ถือว่าการแก้ปัญหาเนี่ยมันใช้ไปทั้งหมดเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ยปัญหาเหล่านั้นลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
80% ได้ครับ
80% เลยนะครับ
ครับผมจากใบ
เมื่อก่อนนี้จะเหลืองกว่านี้ใช่ไหมครับ
ครับเหลืองกว่านี้ครับ
มีภาพไหมภาพเก่าๆเหลืองๆฮะ
ภาพเก่าๆเหลืองนี้ครับ
ความใช้ง่ายเนี่ยนะครับเราใช้อัตราส่วนยังไงครับ
ครับ อัตราส่วนคือมันจะมีส่วนเล็กครับกับส่วนใหญ่อัตราการใส่คือส่วนใหญ่2ส่วนยางละ2ซ้อนเด้อแล้วก็ใส่น้ำ2 ลิตรแล้วก็บวกยาฆ่าแมลง
ได้เลย
ได้เลยครับ
โอ้โหก็ถือว่าเป็น ความสุขของเกษตรกรที่นำนวัตกรรมใหม่มาแก้ไขปัญหาในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะมิติของเรื่องของใบเหลืองการหลุดร่วงของลูกส่วนตรงดอกเนี่ยเรามีปัญหาไหมสมัยก่อนนะ
สมัยก่อนมัน
มันก็ช่วยไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
ก็ช่วยทุกมิติเลยจริงๆ
ตั้งแต่ใช้เวอร์แพนมานี่โอกาสร่วงน้อยมากครับ
เอาอย่างนี้พี่ครับอยากจะบอกนักการเกษตรทั่วประเทศอย่างไรครับเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมใหม่ของเวอร์แพนครับเรียนเชิญครับ
ครับผมการันตีเลยครับว่าผมใส่มานี่5 ปีแล้วผลผลิตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอยากฝากไว้กับคนทำเกษตรนำกันเนาะใส่ได้ทุกพืชครับสำหรับทุเรียนนี่ดีแห้งเลยครับลูกก็ขึ้นสวย ABC รับรองว่าใส่ตัวนี้ ABC ตลอดเลยครับฝากไว้เลยครับ
โอ้พี่มาพูดอย่างเนี้ยผมก็นึกขึ้นได้ว่าพี่เคยเล่าให้ผมฟังนอกรอบว่าสิ่งสำคัญก็คือว่ามันมีอัตราที่ทำให้ไม่อยากให้คนมาเข้ามาสวนเราในยามที่มันและอะไรจัดๆแล้วพี่ก็บอกว่ามันมีวิธีการที่พิเศษวันนั้นในการทำให้ลูกมันสวยขึ้นมาวิธีอะไรครับพี่ครับ
ครับตอนที่มันขึ้นลูกเนาะครับเนาะรุ่นกิโลครึ่งหรือรุ่นไอ้ขวดเขาเอิ้นว่าขวดโคกนะบ่อยากให้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งในสวนเลยครับลูกมันบิดมันเบี้ยวขึ้นผู้แน่ไปทั้งข้างไปทั้งหยังแน่แต่ผมใส่ตัวนี้เนาะ3 วันฉีดยิ่งเข้าลูก3 วันฉีด3 วันฉีดขึ้นมา75 80 วันครับบ่รู้มันมาแต่ไสลูกนี้ขึ้นผู้หมดเลยครับปีนี้คือขายผลผลิตเลยตกใส่บ่มีเลยครับมีแต่ ABC ทั้งนั้นเลย
โอ้โหที่จะเรียกว่าความมหัศจรรย์ที่เข้าอยู่ในหัวใจของนักการเกษตรผู้ที่ดูแลด้านเกี่ยวกับทุเรียนภูเขาไฟก็เป็นพลังใจนะครับที่สามารถแก้ไขได้ทุกปัญหาแม้แต่ลูกบิดเบี้ยวไปแล้วเมื่อท่านฉีดไปที่ลูกที่ผลสิ่งเหล่านั้นจะกลับมาครับเกรด ABC เรียกว่าได้ราคาดีทีเดียวท่านที่เคารพครับนี่คือความสุขใจในการใช้ผลิตภัณฑ์3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ที่สำคัญครับเมื่อมีของดีอย่างนี้ก็จะมักมีผู้เลียนแบบและการเลียนแบบนะครับก็หมายว่าเลียนแบบได้ใกล้เคียงไม่ได้ทำให้เกษตรกรมีความภาคภูมิใจแล้วก็มั่นใจบริษัท World Class Innovation ด้วยผลิตภัณฑ์3เกลอเวอร์แพนก็อยากบอกท่านว่านี่คือความมั่นใจที่ให้กับเกษตรกรอย่าลืมนะครับทุกครั้งมั่นใจแล้วอย่าลืม3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เพื่อให้ทุกท่านนั้นมีพลังในการต่อสู้กับการเกษตรต่อไปเพื่อเพิ่มผลผลิตครับแล้วก็ลดต้นทุนนะครับทำให้ทุกท่านนั้นปลอดภัยจากเคมีที่สำคัญอีกครับมันเป็นการที่ทำให้ทุกท่านนั้นใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจเกษตรกรทั่วไทยปลื้มใจปลื้มปิติวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและเจ้าของสวนขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปติดตามทุกท่านเพื่อการเกษตรที่ยั่งยืนต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเย้